ตามล่า Hotwheels ในร้านของเล่นญี่ปุ่น ใครจะไปคิดกันละว่าจะเจอรถเก่าที่บางคันหาไม่ค่อยได้แล้ว คือเรื่องมันก็มีอยู่ว่าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย พอหลังเลิกงานปุ๊บเราก็รีบแวะไปร้านของเล่นญี่ปุ่นมาซารุพอเห็นเขาลงในเพจว่ามีรถโมเดลมาลง เราก็เลยไม่รอช้าต้องรีบขึ้นไปดู ซึ่งคันแรกที่เราเจอเลยเนี่ยก็คือ Porsche Carrera GT เป็นงานเก่าที่ทำออกมาในช่วงปี 2008 หลังจากนั้นทีนี้เนี่ยก็เดินมาดูขุมทรัพย์กองรถเหล็กที่ดูเหมือนว่าจะมีรถสเกลเล็กค่อนข้างเยอะที่ก็เริ่มด้วย Pontiac 67 GTO เป็นตัวจากตระกูล Classic Series ที่ก็จะมีล้อเล่นลายและสี Spectre Flame คันที่2เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ SQ เป็นตัว First Edition ที่มาในปี 2005 ส่วนคันที่ 3 เนี่ยก็จะเป็น Porsche 911 GT3 RS ตามมาด้วย Chevy Nova SS 502 ส่วนคันนี้ทีเด็ดเลยนั่นก็คือ Honda Civic Si Need Streeter จาก Classic Series Tail Dragger จากปี 2011 Cobra Light รถสีทองจากซีรีส์ Trackstar เมื่อปี 2009 รถกระบะ Chevy Silverado โมเก่าที่ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ใส่ไว้ที่ด้านหลังของรถด้วย ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็น Enforcer เป็นรถที่ทำออกมาให้เข้ากับหนัง 1982 Mega Force Ford Mustang GT จาก Multipack ในช่วงปี 2005 แล้วก็ปิดท้ายที่ Mini Cooper ที่ก็เป็นรถที่มาจาก Mystery Model เมื่อช่วงปี 2013 จะว่าไปจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีตะกร้ารถแค่ตะกร้าเดียว เพราะอีกตะกร้าหนึ่งนั้นเนี่ยเราก็ไปเจอกับ Nissan Skyline GTR R34 แล้วก็รวมไปถึงรถจากคาอีกด้วย สรุปก็คือไปมาครั้งนี้แล้วก็จัดมา 2 คันแล้วทุกคนล่ะใครเคยเจอแบบนี้กันบ้างลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลย